อ่ะไปดูอีกคลิปหนึ่งอยู่ที่พุนพินสุราษฎร์ธานีเขาบอกว่ามีหมาเนี่ยมันหลุดออกมาจากบ้านเพื่อนบ้านแล้วก็มาไล่กัดเด็กว่าอย่างนั้นเถอะภาพก็น่ากลัวนะ อ่ะไปดูนะครับมีภาพ นี่นะครับ น่ากลัวมากคือไอ้เจ้าหมาเนี่ยนะกับเด็กเนี่ยมันไอ้ตัวนี้มันพุ่งเข้ามาชาร์จเลยนะ เด็กน้อยเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับตอนแรกนะฮะไอ้หมาตัวนี้มันหลุดมาจากเพื่อนบ้านนะครับ ทีนี้ พ่อกับแม่ก็พยายามกันอยู่แต่มันหลุดมาได้มันก็พุ่งเข้าชาร์จเด็กเลยเด็กก็ร้องลั่นร้องกรี๊ดด้วยความกลัวเลยทีนี้มันก็ยังพยายามจะเข้ามาที่ร้านอีกนะครับพี่ชายพี่พี่ที่ที่ไม่ได้ใส่เสื้อก็ถือเหล็กเลยถือเหล็กแล้วก็เจ้าของหมาโน่นๆเจ้าของหมาเสื้อขาวก็ไล่หมาเนี่ยกลับเข้าบ้านว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้อ้าวไปตรวจสอบดูนะครับเด็กเนี่ยที่ถูกหมาพุ่งเข้าชาร์จเนี่ยเป็นยังไงไหมก็ยังโชคดีนะฮะโชคดีที่ที่ไม่ได้ถูกกัดนะฮะแค่ว่ามันเปื้อนน้ำลายหมาเท่านั้น นี่นะครับดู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 นะคือเอาภาพนี้ออกมานะครับท่านผู้ชมที่มีลูกมีหลานนะครับกับหมาเนี่ยนะเด็กกับหมาเนี่ยหมาเนี่ยมันมันไอ้เจ้าหมาเนี่ยมันก็ เห็นเด็กไม่ได้นะ ผู้ใหญ่ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับเห็นเด็กปั๊บเนี่ยมันหาจังหวะที่จะไปข่มเลย ก็เรียกว่าข่มด้วยการเนี่ยพุ่งพุ่งเข้าชาร์จพุ่งเข้าใส่ นะถ้ามันเด็กถ้าเด็กล้มลงเนี่ยนะถ้าหากมันได้จังหวะมันก็จะขย่ำต่อแต่นี่โชคดีที่นะครับเด็กก็ไม่เป็นอะไรมากและก็ที่สำคัญเจ้าของหมานะครับอยู่ที่บ้านก็ต้องดูแลหน่อยนะ
ครับ
อย่าให้หลุดออกมาแบบง่ายๆแบบนี้อันนี้เกิด
ค่ะ
อืม
เหตุอยู่ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อืม